สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้น้องคำฟองก็ มาอยู่ที่เดิมอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ก็ จะมาเอา ผักนะคะ ก็จะเอาไปกินกับ อะไรนะข้าวซอยน้อย ผักสลัดนะคะ จะมาดู แตงกวานะคะที่ คุณแม่ปลูกเอาไว้วันที่เราไปเอาหลอกคามนะคะ ก็คือว่าผักมันโตแล้วนะคะ นี่ <laughs> ไม่ใช่ผักสิต้นต้นแตง นะคะ ก็คือ ว่า ทั้งนาคือเขียวหมดเลยนะคะนี่ มีทั้ง แตงโมแตงกวาข้าวโพดแล้วก็ มีผักกาดมี มีเอ่ออะไรนะกระเทียม มีหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเรามาดู แตงกวาต้นแตงกวานะคะ นี่ก็คือต้นแตงกวาของคุณแม่นะคะ ก็โตแล้วนี่โตเท่านี้แล้วนะคะ ก็อีกหน่อยก็จะ เราก็จะเอา คามมาปักนะคะ ต้องใส่คามนะคะ นี่ก็เป็นข้าวโพดนะคะที่ เอ่อคุณแม่ปลูก แล้วก็ เป็น อันที่คุณพ่อกับน้องคำฟองปลูกก็เป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ มี นี่ต้นกระเทียมอุ้ย ต้นกระเทียมนะคะ แล้วก็ผักกาดก็คือว่า แก่หมดแล้วกินไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็อันที่เป็นขาวๆนั่นก็เป็นแตงโมนะคะ ต้นแตงโม กระเทียมเราก็ยังเอาออกไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่เหลืองพอแล้วก็ยังไม่ค่อยใหญ่ รอนะคะ นี่ก็จะเป็นของคุณพ่อนะคะก็จะ เป็นแบบนี้ ใบมันก็ตายหมดแล้ว ไปดูต้นอันที่มันใหญ่นะคะ โอ้ย นี่ก็เป็นต้นอันที่มันใหญ่แล้วนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ ไป เป็นแถวเป็นแถวไปเลยนะคะ อันนั้นยังไม่ใหญ่แต่ว่าอันนี้ใหญ่แล้วนะคะ ก็จะไปดูของพี่พองทิพย์เขา ถ่ายแบบเดียวๆนะเฮ้ย อันนี้คือออกลูกแล้วนะคะ นี่ ลูกแตงโมตอนที่มันยัง เล็กอยู่นะคะ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นของพี่พองทิพย์เขานะคะอ้าวทำไมเบอร์ นู่นก็ใช่แล้วก็นู่นก็ใช่นู่นก็ใช่นู่นนู่นนู่นก็ใช่หมดเลยนะคะ เดินดูรอบๆนะคะ ทำไมมันไม่เหมือนกัน นี่เป็นแตงอะไรเลย นี่น่าจะเป็นแตง นี่น่าจะเป็นแตงกวา นี่คือแตงโม แล้วแตงโมเขามีไหนวะ แตงโม ของคุณพ่อก็มีแค่ ไร่หนึ่งนะคะ ของพี่พรทิพย์เขามีหนึ่ง มีหนึ่งสอง สามสี่ ห้า ห้าไร่นะคะ รวมกับของคุณพ่อก็หกไร่ทำหกไร่นะคะ โอ้โหแตงโมเขาอยู่ไกลจัง อัปเดตสวนแตงโม นี่นะคะ แตงโม อันเมื่อกี้คือไม่ใช่เป็นแตงกวาหมดเลยแต่นี่คือแตงโมนะคะ เออ นี่ นี่ก็คือออกลูกแล้วนะคะ ลูกเล็กๆ โอ้อันนี้คือใหญ่แล้ว ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะนี่ ก็คือว่าเยอะอยู่นะ โอ้ยเหนื่อย แค่เดินก็เหนื่อยแล้วคือแดดมันร้อนไง นอนแม่แม่ก็มาดูอ้าวทำไมมันเบลอ รู้แต่ทางไม่รู้กล้องกล้องเบลอหมดเลยนะคะ นี่คือไม่ค่อยใหญ่ นั่นก็จะเป็นควายของคุณพ่อ แล้วก็นี่ก็จะเป็นบ้านเดือใต้นะคะ ก็คือว่าอาจจะพังไม่ค่อยซัดนะคะ คือน้องคำพองไม่มีไมค์นะคะ มันก็ มันเป็นแค่โทรศัพท์ ก็เลย เป็นแบบนี้ อันนี้คืออะไรเลอ อ๋อ อันนี้คือเป็นแตงกวาใช่เปล่า ใช่เปล่า อืมใช่แหละ แตงกวาแหละ ถ่ายแบบเรียวๆหน่อย โอ้นี่บักแตงโม อะ แม่คือมาลายหญ้า ออก <laughs> จากต้นแตงโมนะ
ง่ายค่ะง่ายยาก
เอาหญ้าออกนะคะ
ลายยากออก
ลายหญ้าออกจากต้นแตงโม นี่ก็ป้นน้อยนี่
ไหน
นะ
เออถ่ายแล้วเหรอ เอาปีไหนมันออกไกลๆหู
หน่อยๆไว้หูเขาหยามเฮ็ดเนาะ
เนาะ มันโมเฮ็ดนี่
ก็หาเฮ็ดปีอันตัง
ตัวนี้มาเน่ก็สำนั่นนี่
ก็เพิ่งทำเป็นปีแรกนะคะ ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำนะ
ไม่เคยทำเลย เพิ่งทำเป็นปีแรกก็ จะไม่รู้อะไรเท่าไหร่ <laughs> ก็จะยังไม่ค่อยรู้นะคะ ก็คือว่าต้องดูจากพี่เขยอีกทีนึง เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่น้องคำฟองก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ทำเป็นปีแรกนะคะ โอ้ย นี่คือบรรยากาศตอน สิบโมงครึ่ง <laughs> คือก็แดดก็ร้อนแล้ว อีกนิดก็คงน่ากินละอีก กี่เดือน
มันนี่มากู
ตัวนั้นหายไปเลย
เออมันตายเนี่ยตัวนี้ นี่เขาเรื่องเนาะ แน่นกับกับนี่
เนียนตับครับนี่ ต้นหน่อย
ไงมันซื้อมันเอาใส่อันนี้ตื้อ คนเฮ็ดแคมเฮ็ดก่อนนี่แต่มันคนเอาโหดโมโหดโม นะไงเป๊ะซื้อเอาโพดใส่โพดใส่ของมันนี่ ไงทงโยโย่ไว้กันมา
อืม
ซื้อกับหูเนี่ย
มาดูทางนี้บ้าง ไม่มาลายผักโบอีกแล้ว <laughs> ผักหอมแรง
อืม อืม
<laughs> ที่นี่ก็จะเรียกว่าผักโบ
อืม
<laughs> ของเขาตลก กำเขาเหมือนกำปืน
ผักโขผักหอมนี่เนาะ
ผักโบผักหอมผักโบ <laughs> เราจะเป็นผักหอมแดงหอมแดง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 
แดง คนใช้กันเลย
นั่นก็จะเป็นผักกระเทียม <laughs> ผักหอมกระเทียม
อืม อืม
ก็จะมีต้นมะเขือเทศเยอะเต็มไปหมด
อืม
เก็บคือ อีกนิดก็เก็บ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 เหนื่อยเลยนะคะ ก็จะมีผักถั่วน้อย ผักขี้บัว ก็จะเป็นผักขี้บัวนะคะ ยังไง คือมันแก่แล้ว ดอกแล้ว เบอร์อีกแล้ว มีทุกอย่างค่ะ ถ้าเขา ปิดตลาดก็ไม่เป็นไรเรามีผักให้กิน
อืม
<laughs> มีผักให้กิน
อืม
มีเนื้อมันเป็นซังมีผักให้กิน
ผักกาดเนาะ ผักกาดโหก็มีเนาะทางนี้เขาผักกาดหยอผักสลัดมันก็มี
<laughs> นี่มันเจ็บ
อืม ไอ้โหโอ้อันมันดีๆละของตัวดีๆละ
อันนี้ปลอกเนาะ
ดอกแค่นี้ก็
อืม
ซื้อน้ำคอสนั่นเอง
นอกแล้วอะ
เออปันตุ้ยเขามือแล้วมาว่ะ
ผักกาด
กินได้โหก็
โหนะคะ
หัวก็เจ็บ
นี่ นี่เนาะ
ห้องห้อง
อันนี้แม่นี่ก็ปลอกแล้วอะ หลอกแล้ว นี่ก็หลอกแล้ว โอ้โป๊ะก็หลอกอ่ะ ผักกาดโอ้ ไปแกงกิน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็มีผักสลัด ทางนี้ก็จะเรียกว่าผักสลัด มันต่างกันไหม แล้ว ก็จะมาเอาผักสลัดนี้นะคะไปกินกับข้าวซอยน้อย ผักกำลังสวยเลย โอ๊ย
อืม มันหากินกันมันห่อน
เงียนตัวกามงับเนาะ นี่ก็คือหลอกแล้วเอาไปกิน เอาไปผัดกับเนื้อนะคะ ก็คือว่าอร่อยค่ะ ดอกผักบู ผักหอมแดง นี่ก็จะเป็นของคุณยายนะคะ กลับมาที่กระท่อมอีกนะคะ ก็คือว่า มาเอาอันนี้ ไปใส่ผักนะคะ ก็ถ้า ในเมืองตลาดปิดก็ไม่ห่วงนะคะ เพราะว่า นี่มีต้นกล้วย แล้วก็มีพริกนะคะ นี่ มีพริก มีพริก แล้วก็ มีอะไรเยอะไปหมดนะคะ ก็คือไม่ห่วงค่ะ ถ้าปิดก็ มีกินอยู่นะคะ ไม่น่าเดือดร้อนอะไร <laughs> ก็จะมาเอาผักสลัดไป จะเอาไปแล้ว จะไปก็ค่อยเอา จะเอาก็ค่อยไป นี่นะคะ เขียวไปหมดแล้ว นี่ก็คือผักสลัดนะคะ เยอะเลย เอาไปกินกับ เอ่อ อะไรก็ได้ นี่ อันที่ขาวๆนั่นก็จะเป็นแตงโมนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ คือดอกแล้ว นี่อันอันนี้ อันนี้คือ มีลูกแล้ว อ้าว ทำไมไม่โฟกัส ไม่โฟกัสล่ะ อ้าว มีลูกเล็กๆแล้วนะคะ คุณพ่อจะมาเอาควายไปใส่น้ำ <laughs> ฮะ ขายสองตัวก็ เนาะ นี่ก็เป็น ต้น ทับทิมนะคะ
มีใครว่าแต่ใครไปหมกผลิตมาไปเฮ้ยเฮ็ดอยู่มันเฮ็ดเนื้อได้ก่อน
ทับทิม
กัดใช้ก่อน มาหัวฉันพอขึ้นโพโลพลาท่านี้เนาะ
ใช่นี่ อินก็อีล็อกทางนี้นี่ก็
นี่เนาะกันนี่
นี่จริงไหมคะหนูก็ล็อกในภาคกาโห
เออ เอาปันไอ้ตุ้ยมาขายเลย
ล็อก
ตุ้ยก็ไปแอวอยู่นี่
ล็อกจอมล็อกจอม
แต่มันก็มานี่อยู่กันเนาะ
มาอยู่กา
มันไปโซนอยู่กันบอกมากเลย เอาหัวนะ เอาหัวกลางอ่ะ
โหตีมาให้ล็อกค่ะ
เออเนาะนี่กันเนาะ
อืม อืม
เออ ตาโล
ตัวนี้ซ้ำพอก็ยังออกนะ
ไม่ใช่พอออกแล้วนะ
ต้นมะละกอ
มันลาบเปียกน้ำตาลนะ
มะละกงมะละกอ
เนี่ย
นี่ก็ให้ล็อกค่ะ ล็อกค่ะ
อ่ะตาเสียไรกินขนมปลาทูแข็งเนาะ
อืม
มันซื้อนังก็ใหญ่นี่
ซื้อผมตอนซื้อที่ไหน ไหนค่ะของใครอีกคะ
ไหนอะ ไหนก็ไรอะ
อ๋อ กินเฉงอะจะไล่เปิด นี่
นี่เป็น
ล้างแล้วนะคะ เอาไปล้าง
ตาเราก็ไม่หลอกเฮ้ยนะเนี่ย
ฮะ โชว์น้ำตา
โศกน้ำตาเนาะเราก็ไม่หลอกเฮ้ยหน่อย
เออ
เนาะ
อืม <laughs> มืดกึตือมัน
มือใกล้กับเฮียโฮมนะ
นี่นี่น้ำตกเอวน้ำตกก็เอวนี่ก็แล้วน้ำตก <laughs> มันต้องไปไกล น้ำตกเหลือรอเลย <laughs> มีหน้าผาอย่างเงี้ย มีที่หน้าผาเอง <laughs> น้ำตกเหลือรอ น้ำมันไม่สะอาด <laughs> ไปไม่ได้นะคะ เราจะเอาไปล้างน้ำที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็ไปล้างที่บ้านอีกนะคะ ก็คือว่าหัวใหญ่มากค่ะ กินกับเมี่ยงปลาทูก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อ ก็กินกับอืม กินกับข้าวซอยน้อยแล้วกัน
หน่อย
ฮะ
ถ้าปอกไปก็ถ้าเป็นเจเราก็เจหอย ไม่หอยจ้ำก็หอยที่ไหน
เออ
มันไม่กลัวเนี่ย
เออ
มันไม่กลัวไม่ได้มันก็ไม่ใจนี่กลัว
เออ
เจอตัวนี้
ก็คือว่าตอนนี้น้องคำพองก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ น้องคำพองก็ จะไปล้างผักมากินกับข้าวซอยน้อยนะคะ แต่ว่าข้าวซอยน้อยยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ ยังไม่ถ่ายดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยว คลิปซ้ำกัน เดี๋ยว พี เอฟ ซี เกลียดดู ก็วันนี้น้องคำฟองก็ มาอัปเดตสวนเฉยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรน้องคำฟองก็เลย ถ่ายนะคะ ก็ เอ่อ ไว้วันหลังน้องคำฟองก็จะชวนเพื่อนๆมาถ่ายด้วยกันนะคะทำอะไรกินอะไรกันอย่างนี้นะคะ ก็ฝากติดตาม ตอน <laughs> คลิปต่อไปนะคะ พูดเป็นหนังเลย ก็ <coughs> คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พี่ เอฟ ซี ทั้งหลาย เสียงหายหมดแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องคำพองด้วยนะคะ ก็กดติดตามให้น้องคำพองด้วยนะคะ น้องคำพองจะได้ถึงหมื่นซับเร็วๆนะ <laughs> ก็จบคลิป แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปล้างผักก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวซอยก็ยังไม่ได้แช่เลย <laughs> ไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่นะคะ ไปก่อนค่ะ